โอเคมาแล้วครับครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็มาทักทายแล้วก็ พบกันเช่นเคยนะครับ กับเพจ LAW by Aun นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาพบกันเช่นเคยนะครับจะเป็นการ เฉลยข้อสอบ ในเรื่องของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับซึ่งในวันนี้นะครับจะมาเฉลยกันตอนที่9แล้วก็ตอนที่10นะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับปกติมีข้อมูลหรืออะไรแนะนำสอบถามก็ได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราจะมาทำการเฉลยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับก็เฉลยต่อนะครับก็ดูเอกสารนะครับได้จากทางเพจนะครับ ของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินตอนที่9กับตอนที่10ซึ่งตัวนี้นะครับจะเฉลยรวมทั้งหมดนะครับตอน9เนี่ยก็คือ2ข้อ บวกกับตอนที่10อีก2ข้อนะครับ เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ทีนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะ งั้นถ้า เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับก็ จะทยอยเฉลยไปเรื่อยๆ นะครับผม เรามาดูข้อที่1กันครับ ข้อแรกนะครับ มาดูครับ ข้อที่1ก็ถามว่าการตั้ง การยุบการเปลี่ยนเขตอำเภอเนี่ยให้กระทำโดยวิธีการใด นะครับ ซึ่งการตั้งการยุบการเปลี่ยนเขตอำเภอเนี่ยก็คือ มันจะเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการนะครับในของส่วนภูมิภาค โดยในส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็จะมีจังหวัดแล้วก็อำเภอนะครับเรามาดูว่าการตั้งการยุบเปลี่ยนเขตอำเภอเนี่ยเขาให้กระทำกันแบบไหนนะครับ ตัวนี้ผมจะให้ดูนะครับดูเป็นเขาเรียกว่าตารางประกอบนะครับซึ่งได้สรุปออกมาทำเป็นตารางให้นะครับ ตามนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ส่วนราชการเนี่ยก็เป็นปกติแล้วนะครับก็จะมีทั้งการ ตั้งการยุบการเปลี่ยน การกระทำการต่างๆนะครับหลายอย่างทีนี้เรามาดูในส่วนของอำเภอถ้าสมมุติว่าเราจะทำการตั้งอำเภอยุบอำเภอแล้วก็เปลี่ยนเขตอำเภอเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับอำเภอเนี่ย เรามาดูตรงนี้นะครับ อำเภอนะครับ อำเภอเนี่ยก็คือมันจะเป็นส่วนราชการย่อยนะครับเป็นหน่วยราชการนะครับที่รองจากจังหวัดนะครับ เป็นส่วนราชการนะครับที่รองจาก จังหวัดนะครับซึ่ง ในการตั้งนะครับการตั้งการยุบแล้วก็การเปลี่ยนเขตอำเภอเนี่ย สิ่งที่กฎหมายกำหนดให้กระทำได้นะครับตอนนี้เขาจะวางหลักไว้ในมาตราที่61นะครับของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินซึ่ง การจะตั้งการจะยุบการจะเปลี่ยนเขตของอำเภอเนี่ยกระทำได้ก็คือเราจะต้องตรานะครับตราเป็นพระราชกฤษฎีกาซึ่งเมื่อกฎหมายกำหนดดังนี้แล้วเรามาดูว่าข้อไหนจะถูกต้องนะครับเรามาดูกัน พระราชกฤษฎีกาข้อไหนครับ ดังนั้นแล้วนะครับข้อที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อ ขอไข่ข้อที่2นะครับจะตั้งจะยุบจะเปลี่ยนเขตอำเภอนะครับก็ให้กระทำโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ดังนั้นแล้วนะครับข้อนี้เราก็ตอบขอไข่นะครับ เป็น พระราชกฤษฎีกานะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อ นี้นะครับข้อถัดไปข้อที่2ครับ ในข้อที่2เขาถามว่า ตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ข้อใดต่อไปนี้นะครับไม่ได้มีหรือว่าไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคล ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลเรามาดูนิติบุคคลก่อนนะครับ นิติบุคคลก็คือ เป็นบุคคลตามกฎหมายที่กฎหมายกำหนดแล้วก็สมมุติขึ้นนะครับให้มีฐานะเป็นบุคคลเพื่อที่ให้หน่วยราชการหรือส่วนราชการนั้นๆนะครับสามารถทำนิติกรรมสัญญาทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานแล้วก็ทำกิจการต่างๆให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้นะครับฉะนั้นจึงจะต้องมีกฎหมายแต่งตั้งแล้วก็บัญญัติให้หน่วยงาน นั้นๆนะครับมีฐานะเป็นนิติบุคคล เมื่อมีฐานะเป็นนิติบุคคลแล้วก็สามารถที่จะกระทำการต่างๆได้เองนะครับ เรามาดูตัวเลือกนะครับเรามาดู จังหวัดใช่นิติบุคคลไหมจังหวัดอำเภอเทศบาล แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลเราดูช้อยแล้วเนี่ย จังหวัดเนี่ยเป็นส่วนราชการในส่วนภูมิภาคอำเภอก็เป็นส่วนภูมิภาค เทศบาลเนี่ยจะอยู่ในส่วนของท้องถิ่นแล้วก็อบต.หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ก็อยู่ในส่วนของท้องถิ่นเช่นกันเรามาดูนะครับส่วนราชการที่เป็น ส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะครับเรามาดูหลักการของมันก่อน นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยส่วนราชการนะครับก็จะมีด้วยกัน3ส่วนนะครับในการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินโดยส่วนราชการต่างๆนะครับก็จะมี ราชการส่วนกลางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวก กระทรวงนะครับ กระทรวงทบวงกรมต่างๆซึ่งตัวเนี้ย จะเป็นส่วนราชการในส่วนกลางนะครับทีนี้ส่วนราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะมีจังหวัด แล้วก็อำเภอนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนแล้วก็ท้องถิ่นก็จะมีพวกอบจ.เทศบาลสุขาภิบาลแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆนะครับตามที่กฎหมายกำหนดไว้เรามาดูกันว่า หน่วยราชการต่างๆดังต่อไปนี้เนี่ยจะมีฐานะเป็นนิติบุคคลหรือไม่นะครับก็ มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนแรกก็คือราชการส่วนกลางเนี่ยพวกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยก็คือเขามีฐานะเป็นนิติบุคคลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาใช้หลักการรวมอำนาจ ฉะนั้นกฎหมายก็คือสามารถกำหนดให้เขาเนี่ย เป็นนิติบุคคลแล้วก็ทำกิจการต่างๆได้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนที่2นะครับส่วนที่2ก็คือ ราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยก็คือจะเป็นการแบ่งอำนาจนะครับแบ่งอำนาจจากส่วนกลางมาใช้ซึ่ง ส่วนกลางเนี่ยได้มอบอำนาจบางอย่างเพื่อที่จะให้จังหวัดแล้วก็อำเภอเนี่ยสามารถตัดสินใจกระทำการบางอย่างได้แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ว่า ส่วนราชการที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนั้นเนี่ยกฎหมายกำหนดให้แค่ จังหวัดนะครับมีฐานะเป็นนิติบุคคลส่วนอำเภอเนี่ยไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือราชการส่วนท้องถิ่นราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาใช้หลักในการกระจายอำนาจครับก็คือเมื่อมีการกระจายอำนาจกันออกมาเนี่ยก็หมายความว่า ส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานนั้นๆนะครับสามารถที่จะบริหาร หรือว่าจัดการท้องถิ่นของตนเองนะครับฉะนั้นแล้วจึงจะต้องให้อำนาจเขาและสิ่งที่ให้มาก็คือว่าให้เขาเนี่ยมีสถานะเป็นนิติบุคคลด้วยเพื่อที่จะสามารถกระทำการต่างๆได้อย่างคล่องตัวนะครับซึ่งส่วนท้องถิ่นก็จะมีพวก อบจ.หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลสุขาภิบาลนะครับส่วนสุขาภิบาลเนี่ยได้ยกเลิกไปแล้วแล้วก็องค์กรอื่นตามที่กฎหมายกำหนดเช่นกทมแบบนี้ก็ใช่นะครับพวกพัทยาแบบนี้พวกอบต.ต่างๆอันนี้ก็เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะครับซึ่งท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยจะมีสถานะเป็นนิติบุคคลนะครับเรามาดูตัวเลือกเฉลยกันครับ ตัวนี้ เรามาดูตัวนี้นะครับเทศบาลเป็นท้องถิ่นท้องถิ่นโอเค เป็นนิติบุคคลอบต.ไม่ว่าจะเป็นอบต.ไหนก็ช่างองค์การบริหารส่วนตำบลไหนก็ช่างก็มีสถานะเป็นนิติบุคคลทั้งหมดโอเคจังหวัดก็เป็นนิติบุคคลส่วนที่ไม่ใช่นะครับก็คืออำเภอนะครับไม่มีสถานะเป็นนิติบุคคลฉะนั้นแล้วเราจึงตอบข้อขอไข่นะครับก็คืออำเภอเนี่ย ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับในข้อนี้ สำหรับข้อ2ข้อนี้นะครับก็อยู่ในตอนที่9นะครับต่อมาเราจะมาดูในตอนที่10นะครับ ก็ เข้ามาแล้วนะครับก็มาดูกันต่อนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็มาเฉลยต่อกันเลยนะครับ ก็เฉลยไปแล้วนะครับได้2ข้อแล้ว ก็ยังเหลืออีก2ข้อนะครับเรามาดูข้อสอบอีก2ข้อที่เหลือนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย เรามาดูคำถามเขาถามว่ายังไงนะครับคำถามถามว่า เขาบอกว่าในการกำหนดให้ส่วนราชการนะครับตั้งแต่ระดับกรม2กรมขึ้นไปเนี่ย2ส่วนราชการขึ้นไปอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันนั้นเขาบอกว่าสามารถกระทำได้โดยการออกเป็นกฎหมายในระดับใดหรือว่าออกเป็นกฎหมายตัวไหนได้นะครับ ข้อนี้นะครับ ก็ลองคิดตามกันดูนะครับลองตอบเข้ามากันดูนะครับว่า จะตอบอะไรดีนะครับ กลุ่มภารกิจเดียวกัน คืออะไร เรามาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพูดเบื้องต้นเกี่ยวกับกลุ่มภารกิจเดียวกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ กลุ่มภารกิจเนี่ยก็คือ เป็นหน่วยงานประเภทหนึ่งนะครับก็คือการที่จะจัดให้มีกลุ่มภารกิจเนี่ย เขาบอกว่า ภายในกระทรวงนะครับภายในกระทรวงเนี่ย เมื่อมีภารกิจแล้วก็มีงานต่างๆมากมายนะครับเขาบอกว่า ให้กระทรวงนั้นๆนะครับกำหนด ให้มีกลุ่มภารกิจ เนี่ยครับก็คือเขาสามารถ กำหนดให้มีกลุ่มภารกิจเพื่อปฏิบัติหน้าที่เฉพาะด้านนะครับเป็นหน้าที่เฉพาะได้โดย ภายในกระทรวงนะครับ จะ ต้องออกเป็น กฎกระทรวงนะครับ กฎกระทรวงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นการกระทำภายในกระทรวงนะครับซึ่งภายในกระทรวงนั้นๆนะครับจะต้องออกเป็นกฎกระทรวงก็คือกำหนดให้ส่วนราชการนะครับในระดับกรมเนี่ยตั้งแต่2กรมขึ้นไปนะครับ2กรมขึ้นไปเนี่ยอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันโดยให้กลุ่มภารกิจเดียวกันนะครับ2กรมขึ้นไปเนี่ยสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆตามความจำเป็นแล้วก็ตามภารกิจที่เกิดขึ้นในแต่ละอย่างแต่ละภารกิจนะครับซึ่งภายในกระทรวงนะครับสามารถจัดตั้งกลุ่มภารกิจขึ้นมาได้นะครับผมในส่วนนี้ การจัดตั้งกลุ่มภารกิจนะครับในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นนี้นะครับมาดูข้อกฎหมายเขากำหนดไว้ว่าไงเขาบอกว่าการจัดตั้งกลุ่มภารกิจนะครับเขาบอกว่าภายในกระทรวงเนี่ย ภายในกระทรวงต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าจะออกกฎกระทรวง หมายความว่ากลุ่มภารกิจนะครับจะกระทำได้ก็คือต้องออกเป็นกฎกระทรวงจะออกเป็นกำหนดเป็นกฎกระทรวงนะครับกำหนดให้ส่วนราชการตั้งแต่ระดับกรม2กรมขึ้นไปนะครับอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันนะครับ โอเคตัวนี้ ซึ่งกฎหมายที่ถูกต้องนะครับก็ต้องออกเป็นตามนี้นะครับออกเป็น กฎกระทรวงทีนี้เรามาดูเฉลยกฎกระทรวงอยู่ข้อไหน คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เป็นข้อคอควายนะครับ ให้กรม2กรมอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันจะต้องออกเป็นกฎกระทรวง นะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้เขาถามว่า สำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ย ข้อนี้นะครับสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ย มีฐานะเทียบเท่า หน่วยงานนะครับในระดับใด ในส่วนเนี้ย ปลัดกระทรวงเนี่ย มีฐานะเทียบเท่า สิ่งใดนะครับลองคิดตามกันดูครับลองตอบกันเข้ามาดูนะครับว่า เนี่ยสำนักงานปลัดกระทรวงมีฐานะเทียบเท่าอะไร ตรงนี้นะครับมันจะพูดเกี่ยวกับการ จัดระเบียบราชการในกระทรวงนะครับ จัดระเบียบราชการเนี่ยในกระทรวง ซึ่งการจัดระเบียบราชการในกระทรวงเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้อกฎหมายบทกฎหมายประกอบนะครับ มาดูกันครับ ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในหมวดที่2นะครับว่าด้วยการจัด ระเบียบราชการในกระทรวงหรือว่าทบวงนะครับเขาบอกว่า ให้ จัดระเบียบราชการนะครับจัดส่วนราชการเอาง่ายๆนะครับในกระทรวงดังต่อไปนี้นะครับ1จัดสำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวง จัดเป็นกรมหรือว่าส่วนราชการนะครับอย่างอื่น นะครับส่วนราชการอย่างอื่น ตามนี้นะครับ สำนักงานต่างๆเนี่ยสำนักงาน รัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงแล้วก็กรมต่างๆเนี่ยครับ เขากำหนดว่า ตัวนี้นะครับ ให้ส่วนราชการตามวงเล็บ2เนี่ยตัวที่กำหนดก็คือตัวนี้ สำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ย และส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามข้อ3กรมหรือว่าส่วนราชการอย่างอื่นนะครับ ก็คือส่วนราชการตามวงเล็บ3เนี่ยเขาบอกว่า ให้มีฐานะเป็นกรมเมื่อกฎหมายกำหนดดังนี้แล้ว ฉะนั้น สำนักงานปลัดกระทรวง นะครับ จึงมีฐานะเป็นกรมตามบทบัญญัติของกฎหมายนะครับเรามาดูคำตอบกันนะครับ มีอะไรบ้างกระทรวงทบวงกรมกองข้อไหนครับกรมดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อคอควายข้อ3นะครับตัวนี้ตอบกรมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เป็นการเฉลยข้อสอบใน2ตอนนะครับในตอนที่ 9 กับตอนที่10เหมือนเดิมนะครับ สงสัย อยากซักถามหรือว่าอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับผม ฝาก คำถามไว้ได้เลยแล้วจะมาตอบกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับ LAW by Aun สวัสดีครับ